โครงการศึกษาความเหมาะสมออกแบบและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมการพัฒนาจุดเชื่อมต่อโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดและหมายเลขเก้า กว่า ยี่สิบ ปีที่ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดและหมายเลขเก้าภายใต้การกำกับดูแลของกรมทางหลวงได้เปิดให้บริการประชาชนโดยมีบทบาทเป็นเส้นทางสายหลักในการเดินทางและขนส่งสินค้าระหว่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลและพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกเชื่อมต่อโครงข่ายการคมนาคมทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศพร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี มาอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยการขยายตัวทางเศรษฐกิจก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินและการพัฒนาพื้นที่ตามแนวเส้นทางเป็นพื้นที่ชุมชนเมืองพื้นที่เชิงพาณิชย์และเขตอุตสาหกรรมทำให้ทางเข้าออกทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองที่มีอยู่เดิมไม่สอดคล้องและเพียงพอต่อการใช้งานส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดกระทบถึงประชาชนผู้ใช้ทาง ด้วยเหตุนี้กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วยบริษัท เอ ยี่สิบเอ็ด Consultant จำกัดบริษัท Asia Lab and Consultant จำกัดและบริษัท Infratrans Consultant จำกัดให้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมออกแบบและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมการพัฒนาจุดเชื่อมต่อโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดและหมายเลขเก้า โดยดำเนินการศึกษาครอบคลุมทั้งด้านวิศวกรรมด้านการจราจรและขนส่งด้านสิ่งแวดล้อมตลอดจนมีการดำเนินงานด้านประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งผลการศึกษาได้กำหนดการปรับปรุงและพัฒนาจุดเชื่อมต่อใหม่จำนวน สิบห้า จุดโดยจุดเชื่อมต่อที่มีลำดับความสำคัญสูงได้มีการนำไปศึกษาออกแบบรายละเอียดจำนวน สี่ จุดเพื่อรองรับการพัฒนาของสนามบินอู่ตะเภาตามนโยบายของ อี อี ซี กรมทางหลวงได้ดำเนินการออกแบบจุดเชื่อมต่อสนามบินอู่ตะเภา ปัจจุบันอยู่ระหว่างการพิจารณารายงาน อี ไอ เอ สำหรับจุดเชื่อมต่ออื่นๆบรรจุในแผนพัฒนาระยะต่อไป พื้นที่ศึกษาโครงการ ประกอบด้วยจุดเชื่อมต่อสะพานสูงอยู่บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเก้าบริเวณกิโลเมตรที่ ห้าสิบเอ็ดบวกเจ็ดร้อย ครอบคลุมพื้นที่แขวงสะพานสูงเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานคร จุดเชื่อมต่อบางนาง อยู่บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด บริเวณกิโลเมตรที่ ห้าสิบห้าบวกสามร้อย ครอบคลุมพื้นที่ตำบลบางนาง ตำบลเกาะลอย ตำบลหน้าประดู่ ตำบลโคกขี้หนอน อำเภอพานทอง ในจังหวัดชลบุรี และครอบคลุมตำบลท่าข้าม และตำบลบางพึ่ง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา จุดเชื่อมต่อศรีราชา อยู่บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด บริเวณกิโลเมตรที่ เก้าสิบหกบวกเจ็ดร้อยห้าสิบ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลสุรศักดิ์ และตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี รูปแบบการพัฒนาโครงการ จุดเชื่อมต่อสะพานสูง กม ห้าสิบเอ็ดบวกเจ็ดร้อย เป็นจุดเชื่อมต่อระดับพื้น เชื่อมต่อระหว่างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เก้า กับถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้า ผ่านช่องจราจร เลี้ยวซ้ายอิสระขนาดหนึ่งช่องจราจร เข้าสู่วงเวียนระดับพื้นขนาดสองช่องจราจร เพื่อกระจายการเดินทางเข้าและออกระหว่างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เก้า ถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้า และทางบริการด้วยระบบวงเวียน สำหรับการเดินทางบนทางบริการในแนวทิศเหนือถึงทิศใต้ สามารถเดินทางโดยใช้ทางลอดขนาด สาม ช่องจราจร และการเดินทางเลี้ยวขวาเข้าออกถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้ากับทางบริการ สามารถเดินทางได้สองรูปแบบ คือการเลี้ยวขวาด้วยสัญญาณไฟจราจร และการเลี้ยวขวาผ่านจุดกลับรถหยดน้ำ จุดเชื่อมต่อบางนาง กม ห้าสิบห้าบวกสามร้อย เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด กับถนนตัดใหม่ เริ่มต้นจากจุดเชื่อมต่อทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด เป็นทางแยกต่างระดับรูปแบบทรัมเป็ตเข้าสู่ถนนตัดใหม่ เชื่อมทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด กับทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสองเจ็ด ซึ่งเป็นถนนเชื่อมต่อหรือสเปอร์โรดขนาด สี่ ช่องจราจร ระยะทางประมาณ หก กิโลเมตร และมีทางบริการสำหรับเดินทางระหว่างพื้นที่ชุมชนฝั่งละ สอง ช่องจราจร มีด่านจัดเก็บค่าผ่านทางตั้งอยู่บริเวณกิโลเมตรที่ ศูนย์บวกหกร้อย มีทางเข้าออกถนนตัดใหม่กับทางบริการจำนวน ห้า จุด นอกจากนี้มีการเปิดจุดเชื่อมต่อกับทางบริการของทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด เพิ่มอีก สอง จุด บริเวณทางแยกต่างระดับประกอบด้วย ทางออกจากทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด เข้าทางหลวงหมายเลข สามเจ็ดศูนย์หนึ่ง มุ่งอำเภอพานทอง และทางเข้าทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด มุ่งกรุงเทพมหานคร จากทางหลวงหมายเลข สามเจ็ดศูนย์สอง ซึ่งมาจากพื้นที่อำเภอพานทอง ผ่านด่านจัดเก็บค่าผ่านทางรูปแบบ เอ็ม โฟร์ จุดเชื่อมต่อศรีราชา กม เก้าสิบหกบวกเจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นการปรับปรุงทางบริการบริเวณทางแยกหนองยายบู่เพื่อรองรับรถที่ต้องการเข้าและออกด่านจัดเก็บค่าผ่านทางหนองขามและด่านจัดเก็บค่าผ่านทางบริเวณศูนย์บริการทางหลวงศรีราชาโดยเป็นสะพานขนาดสองช่องจราจรความกว้างช่องจราจรละ สามจุดสองห้า เมตรความสูงช่องลอด ห้า เมตรบนทางหลวงหมายเลข สามเจ็ดศูนย์หนึ่ง และทางหลวงหมายเลข สามเจ็ดศูนย์สอง นอกจากนี้จะปรับปรุงผิวทางบนทางหลวงหมายเลข สามเจ็ดศูนย์สอง ช่วงทางแยกหนองยายบู่จากผิวทางชนิดแอสฟัลต์คอนกรีตให้เป็นผิวทางชนิดคอนกรีต การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม ในการดำเนินงานได้กำหนดให้มีมาตรการป้องกันและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นอย่างครอบคลุมทั้งในระยะก่อสร้างและระยะดำเนินการเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด โดยมีมาตรการที่สำคัญอาทิ ฉีดพรมน้ำบริเวณพื้นที่เปิดหน้าดิน ใช้วัสดุปิดคลุมกระบะของรถที่ใช้บรรทุกดินหินและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้มิดชิด ติดตั้งกำแพงกันเสียงชั่วคราวชนิดเมทัลชีตความสูง สองจุดห้า เมตรโดยเว้นช่องทางเข้าออกของชุมชนและจะต้องสอบถามความสมัครใจของชุมชนก่อนการติดตั้งกำแพงกันเสียง จำกัดความเร็วของรถที่ใช้ในการขนส่งวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างโครงการ ก่อนเริ่มก่อสร้างจะดำเนินการบันทึกข้อมูลพร้อมภาพถ่ายของอาคารสิ่งปลูกสร้างที่ตั้งอยู่ในระยะประชิดเขตทางของโครงการเพื่อเก็บเป็นข้อมูลพื้นฐานและใช้เปรียบเทียบในกรณีเกิดปัญหาที่มีผลกระทบต่อสภาพของอาคารและสิ่งปลูกสร้าง จัดให้มีสัญลักษณ์จราจรป้ายจราจรสัญญาณไฟจราจรชั่วคราวเครื่องหมายแสดงขอบเขตก่อสร้างทั้งบริเวณพื้นที่ก่อสร้างและบริเวณจุดตัดทางเข้าออกถนนเดิมที่สังเกตได้ชัดเจนทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน รวมทั้งหากในระหว่างการก่อสร้างมีการค้นพบโบราณวัตถุหรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีใดๆผู้ปฏิบัติงานจะต้องหยุดดำเนินการก่อสร้างในบริเวณนั้นทันทีแล้วรีบแจ้งกรมทางหลวงและกรมศิลปากรหรือเจ้าหน้าที่ปกครองในพื้นที่ทราบโดยเร็วเพื่อร่วมการตรวจสอบและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามกฎหมายต่อไป การมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้การพัฒนาโครงการมีความเหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของทุกภาคส่วนตลอดระยะเวลาการดำเนินงานจึงจัดให้มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและจัดกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนมาอย่างต่อเนื่องโดยข้อมูลที่ได้จะนำมาใช้ประกอบการพิจารณาเพื่อให้โครงการเกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างสูงสุด การพัฒนาจุดเชื่อมต่อโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด และหมายเลข เก้า โดยกรมทางหลวง จะเป็นปัจจัยสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง เพิ่มศักยภาพของการเดินทางและขนส่งสินค้านำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยให้เดินหน้าไปอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน กรมทางหลวง ระบบทางหลวงที่สะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ